การสื่อสารภายใต้พรบนมผงที่ควรรู้ พรบนมผงมีเพื่อควบคุมการสื่อสารทางการตลาดจากผู้ค้าสู่ผู้บริโภค ดังนั้นผู้ประกอบการควรเรียนรู้ข้อกำหนดต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารได้อย่างถูกต้อง และเพื่อผลประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างจริงใจ ให้เด็กๆเจริญเติบโตฉลาดสมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยพรบนมผงจะมุ่งเน้นสองส่วน คือ หนึ่ง การสื่อสารบนแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ และ สอง การสื่อสารทางการตลาดผ่านสื่อต่างๆ การสื่อสารบนแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ บนผลิตภัณฑ์จะต้องแสดงข้อมูลครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ฉลากสินค้า อาหารสำหรับทารก และอาหารสำหรับเด็กเล็กต้องแตกต่างกันชัดเจน การสื่อสารผ่านสื่อช่องทางต่างๆ อาหารสำหรับเด็กทารกขายได้แต่ห้ามโฆษณา ส่วนอาหารสำหรับเด็กเล็กสามารถโฆษณาได้ แต่ต้องหลีกเลี่ยงการเชื่อมโยงกับทารกและเด็กเล็ก ห้ามทำการส่งเสริมการตลาด หรือเผยแพร่ข้อมูลทางวิชาการที่มีเนื้อหาส่งเสริมให้ใช้อาหารสำหรับทารก สามารถลดราคาอาหารสำหรับทารกได้ แต่ห้ามติดป้ายหรือทำให้เห็นว่าลดราคา ห้ามแจกอาหารตัวอย่าง ห้ามให้ของกับกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่ามีตราของผลิตภัณฑ์หรือไม่ ห้ามการติดต่อกับหญิงตั้งครรภ์ แม่ และคนในครอบครัวที่มีเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี ผ่านสื่อต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งหมดนี้เพราะเราอยากให้เด็กๆเติบโตฉลาดสมวัย นมแม่ดีที่สุดอย่าให้เด็กๆต้องพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต มาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันเถอะค่ะ